วิธีหุงข้าวมันไก่ เทข้าวสารลงไป จากนั้นเทเครื่องหุงข้าวลงไป คลุกเคล้าให้ทั่ว ล้างไก่ให้สะอาด จากนั้นตั้งน้ำ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชา รอน้ำเดือดใส่ไก่ลงไป ตักฟองทิ้ง ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที นำน้ำต้มไก่มาหุงข้าว น้ำที่เหลือไปต้มน้ำซุป ใส่หม้อ รอน้ำเดือด พอน้ำเดือดเทข้าวลงไป ปิดคนให้ทั่ว จากนั้นปิดฝารอเด้ง พอข้าวเด้งทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที ตักข้าว หั่นแตง สับไก่ พร้อมเสิร์ฟ